วิ่งมาดมแล้วก็วิ่งกลับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับโอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว ช่อนน้อยคาบจุกนม โดนแล้วนะฮะ ก็ อีกหนึ่งตัวครับช่อนป๊อก เหมือนกับคาบกบนมมาเลยฮะก็ไซส์ประมาณสัก1 ขีดไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ ก็กัดเต็มๆครับ กับกบยางเป็นต่อ ไม่กัดก็ส่งไปใหม่ กัดแล้วครับโอ้โห จะระวังรุดระวังรุด ใจเย็นครับใจเย็น โดนแล้วโดนแล้ว ตัวขนาดไหนไม่รู้ <coughs> กัดแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้โห ก็ โดนแล้วนะ ลากไป ลากไปครับลากไป เอ้ย ก็ ตัวที่สองนะฮะ ก็อีกแล้วฮะเต็มปาก อุ้ยดมมุมปากครับ กับกบยางเป็นต่อครับผม ขอบคุณครับ
รถจอดไหนอะ
โน่นฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรง อะไรนะตรงที่ว่างอ่ะ โดนไหม ได้สองตัวแล้วเมื่อกี้ได้อีกตัว นี่ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งไม่ยอมไล่อยู่ไม่ยอมกัด โอ้ลม นั่นตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
ไล่ละไล่ละ ไล่แต่ไม่งับ
นั่น สามตัวอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ของเขาดีจริงๆเลยกบเป็นต่อ
เอ เป็นต่อ ผมพ่วงอันนั้นมาแล้วนะไอ ผมใช้ ฟิวตะกั่วแทน
อ๋อพวกตะกั่วหนักนิดนึงใช่ไหม
เออ เออเออ
มันจะตีได้ไกล
ตามอีกตามอีกตามอีก เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
นับสองเอากล้องมา
โอ้โห สามแล้วสามแล้ว
สามแล้วเหรอ
สามแล้ว
เออ
โอ้โหอีกตัวหนึ่งครับ ให้ ไอ้ตู้ถือผมถ่ายอยู่เลย โอ้โห
เก็บ 2 คันนะเว้ย
ก็ อีกตัวนะครับกับกบยางไปต่อกับ เพื่อนตู้นะฮะ โอเค
สุดยอด
ยืนยันครับสุดยอด
สุดยอด
ยอดนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ